สวัสดีค่ะ พบกับครูหนิงนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหนิงจะมาให้ความรู้นักเรียนนะคะ ในหัวข้อเรื่องของการติดต่อสื่อสารค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของความหมายของการติดต่อสื่อสารกันนะคะ การติดต่อสื่อสารเนี่ยก็จะหมายถึงกระบวนการส่งข้อมูลนะคะ จากผู้ส่งนะคะ ไปยังผู้รับด้วยวิธีการต่างๆนะคะ กระบวนการต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการโต้ตอบระหว่างบุคคลนะคะ อย่างน้อยสองคนนะคะ โดยผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งผู้รับผู้ส่งเข้าใจร่วมกันนะคะ เช่น การพูดคุยในภาษาเดียวกัน การเขียนจดหมายหากันนะคะ ไปจนถึงการใช้ท่าทางหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ผู้ส่งและผู้รับนะคะ สามารถเข้าใจตรงกันค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูองค์ประกอบในการติดต่อสื่อสารบ้างนะคะ ว่าจะต้องประกอบไปด้วยสิ่งใดบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของต้องมีผู้ส่งค่ะ ผู้ส่งก็คือผู้ที่ครอบครองสารนะคะ หรือข้อมูลเพื่อส่งต่อนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อย่างที่สองก็จะต้องมีสารหรือว่าข้อมูลนะคะ ก็คือสิ่งที่ผู้ส่งเนี่ยจะต้องกระจายส่งออกไปนะคะ มีหลายรูปแบบเลยค่ะ เช่น ข้อมูลภาพนะคะ ข้อมูลเสียง หรือว่าเป็นข้อมูลสัญลักษณ์เป็นต้นค่ะ อย่างที่สามก็คือช่องทางการสื่อสารนะคะ คือช่องทางที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร เช่น การพูดคุยนะคะ แบบพบหน้านะคะ การพูดคุยทางโทรศัพท์ หรือว่าการเขียนจดหมายเป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นอย่างที่สี่ก็คือต้องมีสื่อค่ะ สื่อก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการสื่อสารนะคะ เช่นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นต้นค่ะ ซึ่งผู้รับแล้วก็ผู้ส่งเนี่ยต้องมีสื่อที่สามารถนะคะ รับสารหรือข้อมูลได้ เช่นผู้ส่งสารหรือข้อมูลเนี่ยผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ผู้รับจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อรับสารหรือข้อมูลนั้นได้เช่นกันค่ะ แต่ในการสื่อสารนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องผ่านสื่อเสมอไปค่ะก็เช่น การติดต่อสื่อสารแบบพูดคุยแบบพบหน้านะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้สื่อกลางใดๆค่ะ อย่างที่ห้าก็คือผู้รับค่ะ ผู้รับก็คือผู้ที่รับสารนะคะ หรือข้อมูลเหล่านั้นที่ผู้ส่งเนี่ยส่งผ่านสื่อมาในช่องทางการสื่อสารต่างๆนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือองค์ประกอบนะคะ ในการติดต่อสื่อสารนะคะ ต้องมีอะไรบ้างนะคะ มีอยู่ห้าอย่างนะคะ ต่อไปค่ะ การติดต่อสื่อสารนะคะ เป็นเรื่องของรูปแบบค่ะ รูปแบบการติดต่อสื่อสารเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ซึ่งรูปแบบที่ใช้กันอยู่ทั่วๆไปเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยก็จะได้แก่การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ค่ะ การติดต่อสื่อสารทางไปรษณีย์ และก็การติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยมีรายละเอียดดังนี้เลยนะคะ อย่างแรกค่ะ ก็ไปดูเรื่องของการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ค่ะ ก็คือการส่งสารหรือข้อมูลนะคะ จากผู้ส่งไปยังผู้รับด้วยการพูดคุยค่ะ โดยใช้โทรศัพท์เป็นสื่อกลางในการสื่อสารนั่นเองค่ะ การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์นะคะ เป็นหนทางการสื่อสารที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุดค่ะ ซึ่งผู้ส่งสารและผู้รับสารสามารถพูดคุยโต้ตอบได้ทันทีนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการติดต่อสื่อสารนะคะ ในรูปแบบทางไปรษณีย์ค่ะ ก็คือการส่งสารนะคะ จากผู้ส่งเนี่ยไปยังผู้รับนะคะ ด้วยการเขียนนะคะ แล้วก็ส่งไปในรูปแบบของจดหมายค่ะ ซึ่งเป็นสื่อกลางในการสื่อสารนั่นเองค่ะ การติดต่อสื่อสารทางไปรษณีย์เนี่ยเป็นวิธีการติดต่อสื่อสารที่ประหยัดนะคะ แล้วก็สารที่ส่งเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของการเขียนค่ะ แล้วก็รูปภาพค่ะ ซึ่งต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งวันนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดนะคะ หรือประเภทของสารที่เราส่งไปเนี่ย แล้วก็สถานที่จากผู้ส่งสารไปถึงผู้รับสารนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรูปแบบการติดต่อสื่อสารนะคะ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งมีการรับส่งสารนะคะ หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ หลายประเภทนะคะ เช่นการพูดคุยผ่านไมโครโฟน การพิมพ์โต้ตอบแบบประโยคต่อประโยคนะคะ การพิมพ์ในรูปแบบของจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นค่ะ การติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนี้นะคะจำเป็นต้องมีอุปกรณ์แล้วก็โปรแกรมค่ะ ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่บางรุ่นมีอุปกรณ์ แล้วก็โปรแกรมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ แล้วก็โปรแกรมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะสามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะ แล้วก็สะดวกนะคะ รวดเร็ว แต่อุปกรณ์และโปรแกรมที่ใช้ในการเชื่อมต่อเนี่ยยังมีราคาสูงอยู่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีบ้างนะคะ การติดต่อสื่อสารเนี่ยก็มีความสำคัญแล้วก็มีมากในปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ ซึ่งการติดต่อสื่อสารเนี่ยอย่างถูกวิธีก็จะมีประโยชน์ต่างๆ ดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกก็คือเรื่องของการประหยัดทรัพยากร เวลา แรงงาน และก็ค่าใช้จ่ายค่ะ การเลือกประเภทของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีเนี่ยจะช่วยประหยัดได้ทั้งทรัพยากร เวลา แรงงาน และก็ค่าใช้จ่ายนะคะ เช่น ถ้าต้องการจะติดต่อสื่อสารกับเพื่อนของเรานะคะ ที่อยู่ในจังหวัดเดียวกัน ก็สามารถเลือกใช้การติดต่อสื่อสารนะคะ ทางโทรศัพท์ได้ค่ะ เนื่องจากเราจะประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะไม่สิ้นเปลืองนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการจะติดต่อกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะคะ โดยที่ไม่มีเหตุรีบร้อนอะไร ก็ควรจะเลือกใช้การติดต่อสื่อสารทางไปรษณีย์นะคะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าค่ะ การใช้โทรศัพท์ทางไกลเนี่ย ก็จะเสียค่าใช้จ่ายสูงนะคะ ยกเว้นเรื่องจำเป็นแล้วก็เรื่องเร่งด่วนเป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะก็คือจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลค่ะ ก็คือการติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลทางหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้ส่งและผู้รับสารเนี่ยจะได้รับทราบข้อมูลสารร่วมกันค่ะ มีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นต่างๆค่ะ การติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีเนี่ยจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลได้ด้วยนะคะ ให้มีความแนบแน่นยิ่งขึ้นค่ะ เช่น เวลาที่เราพบปัญหานะคะ การติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีเนี่ยจะจะช่วยให้ผู้ส่งสารและผู้รับสารเนี่ยมีความเข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็ได้รับความร่วมมือในการแก้ปัญหาหรือว่าเวลาที่ผู้ส่งสารอยู่ไกลจากผู้รับสารเนี่ยการติดต่อสื่อสารผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวกันอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการใช้บริการกับหน่วยงานต่างๆบ้างนะคะ ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยทำให้การติดต่อสื่อสารเป็นไปได้ง่ายนะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ มีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนนะคะ ได้เปิดให้บริการการติดต่อสื่อสารทั้งเครือข่ายโทรศัพท์นะคะ ไปรษณีย์อินเทอร์เน็ตเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการศึกษาวิธีการบริการเนี่ยเพื่อให้เลือกใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็เหมาะสมจะช่วยให้เราประหยัดโดยที่ได้รับประโยชน์เหมือนกันค่ะ เช่นพวกการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นในการไปประกอบกิจกรรมต่างๆนะคะ ในหน่วยงานหรือว่าองค์กรใดๆก็ตามเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินทางนะคะ ไปสอบถามถึงสถานที่นั้นค่ะ เพียงแค่เราเนี่ยโทรศัพท์ไปหรือว่าใช้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าไปดูเว็บไซต์ของหน่วยงานก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ค่ะ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็สามารถถามรายละเอียดได้เช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ การใช้บริการกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถทำได้หลายช่องทาง เราสามารถทำได้ดังนี้เลยค่ะ ช่องทางแรกนะคะก็คือการใช้บริการทางโทรศัพท์ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยการใช้บริการโทรศัพท์เป็นที่นิยมมากนะคะ เพราะช่องทางการติดต่อสื่อสารที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุดเนี่ยการใช้บริการโทรศัพท์ก็มีสามประเภทค่ะ อย่างแรกเลยก็เป็นใช้โทรศัพท์ส่วนบุคคลนะคะ หรือโทรศัพท์พื้นฐานค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะติดตั้งอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าบริษัทค่ะ หรือว่าห้างร้านต่างๆเนี่ยจะต้องจดทะเบียนนะคะ ขอรับบริการเพื่อให้ได้เลขหมายนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่ใช้บริการเนี่ยก็จะทำการติดตั้งนะคะ เดินสายโทรศัพท์ให้ค่ะ ก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมการติดตั้ง ก็อาจจะขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่ให้บริการค่ะ ควรศึกษาให้ชัดเจนก่อนขอรับบริการนะคะ อัตราค่าบริการทั่วไปเนี่ยก็อาจจะครั้งละสามบาทในกรณีที่โทรออกในรหัสเดียวกันนะคะ อาจจะเช่นโทรในกรุงเทพก็อาจจะมีรหัสศูนย์สองเหมือนกันทั้งผู้โทรแล้วก็ผู้รับสายปลายทางอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณครั้งละสามบาทอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการใช้โทรศัพท์ส่วนบุคคล ก็จะมีขั้นตอนดังนี้เลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้องตรวจดูเลขหมายที่ต้องการจะติดต่อก่อนนะคะ อย่างที่สองเราก็ต้องยกหูโทรศัพท์ขึ้นฟังสัญญาณนะคะ ว่าสัญญาณว่างหรือเปล่านะคะ กับสัญญาณตื้อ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 อะไรอย่างนี้ก็คือสัญญาณไม่ว่างอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างที่สามก็คือกดแป้นหมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการติดต่อ อย่างที่สี่ก็คือการรอสัญญาณค่ะ การรอสัญญาณเนี่ยก็จะมีสองแบบแบบแรกก็คือถ้าสัญญาณว่างก็คือรอให้ผู้รับปลายทางเนี่ยรับแล้วก็พูดโต้ตอบก็เหมือนประมาณว่าโทรไปก็ ตืด ตืด ตืดอ่ะแล้วก็จะมีคนรับโทรศัพท์สวัสดีค่ะอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบของสัญญาณไม่ว่างค่ะก็คือวาง เราก็จะได้ยินเสียงแบบสัญญาณแบบติดทีทีติดติดกันก็คือตืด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 อะไรอย่างเงี้ยก็ให้เรานะคะวางหูโทรศัพท์แล้วก็รอสักครู่แล้วเขาก็ค่อยติดต่อกลับไปใหม่ค่ะ อย่างที่ห้าก็คือเมื่อผู้รับปลายทางนะคะรับโทรศัพท์นะคะให้พูดโต้ตอบโดยใช้คำทักทายเริ่มต้นขึ้นคำว่าสวัสดีค่ะหรือว่าสวัสดีครับนั่นเองนะคะ อย่างที่หกก็คือควรแสดงมารยาทด้วยการแจ้งนะคะให้ผู้รับการติดต่อทราบถึงจุดประสงค์ของตัวเองนะคะแล้วก็ควรบอกชื่อของผู้ที่ต้องการติดต่อให้ทราบด้วยค่ะและก็อย่างที่เจ็ดก็คือในการพูดโทรศัพท์เนี่ยควรต้องรู้จักใช้คำว่าขอโทษหรือว่าขอบคุณนะคะเพื่อเป็นการแสดงถึงมารยาทอันดีในการใช้โทรศัพท์นั่นเองค่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนการใช้โทรศัพท์บุคคลนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเราก็ไปดูโทรศัพท์ประเภทที่สองก็คือการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะเป็นที่นิยมมากนะคะจากที่ราคาแล้วก็การให้บริการเนี่ยที่จัดขึ้นตอบสนองต่อความต้องการนะคะ ผู้ใช้ทุกกลุ่มเนี่ยดังนั้นการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยจึงสะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่าการใช้โทรศัพท์ส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ โทรศัพท์เคลื่อนที่สามารถเปิดใช้บริการได้ทันทีไม่ต้องมีการติดตั้งหรือว่าเดินสายใดๆนะคะสามารถเลือกหมายเลขได้ด้วยค่ะเป็นการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะมีสองประเภทใหญ่ๆค่ะก็คือเป็นแบบประเภทที่เป็นรายเดือนนะคะผู้รับบริการเนี่ยต้องมีการจดทะเบียนเพื่อขอรับบริการแล้วก็เลือกโปรโมชั่นแล้วก็อัตค่าอัตราต่างๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบเติมเงินนะคะก็คือผู้รับบริการเนี่ยไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนใดๆนะคะเพื่อขอรับบริการสามารถไปที่ร้านค้าที่เขามีซิมการ์ดขายนะคะ เลือกเบอร์แล้วก็สามารถซื้อใช้ได้ทันทีนะคะโดยที่ผู้ชำระเนี่ยจะทำการเปิดหมายเลขใช้บริการแบบเคลื่อนที่แบบเติมเงินแล้วก็เป็นการชำระค่าบริการก่อนใช้นะคะ ก็คือเราต้องเติมเงินเข้าไปค่ะ เราถึงสามารถใช้โทรศัพท์ได้นั่นเองค่ะ สิ่งที่ควรปฏิบัติเมื่อใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ควรปฏิบัติดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือปิดโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ เพื่อไม่ให้รบกวนผู้อื่นนะคะ ในสถานที่แล้วก็โอกาสดังต่อไปนี้ อย่างแรกก็คือในชั้นเรียนค่ะ หรือว่าขณะที่เราเรียนหนังสือ ในห้องประชุม ขณะที่มีประชุมหรืออบรมสัมมนา ในห้องสมุดนะคะ เพื่อเป็นมารยาทที่ดี และในโรงภาพยนตร์ขณะที่ชมภาพยนตร์นักเรียนจะเคยเห็นใช่ไหมคะ จะมีคำเตือนกรุณาปิดสัญญาณโทรศัพท์มือถือของท่านอะไรก็ว่าไปนะคะ อย่างที่สองค่ะก็คือไม่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในที่เปี่ยว สถานบริการน้ำมันหรือว่าแก๊สนะคะ เพราะว่าขโมยเนี่ยอาจจะทำร้ายเพื่อแย่งชิงโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือทรัพย์สินมีค่าอื่นๆนะคะ ขณะที่เราใช้โทรศัพท์ได้ค่ะ แล้วก็หากมีการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในสถานีบริการน้ำมันหรือแก๊สเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือไม่ควรใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ขณะที่เราขับขี่ยานพาหนะค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ โทรศัพท์รูปแบบประเภทที่สามก็คือการใช้โทรศัพท์แบบสาธารณะนะคะ โดยปกติแล้วโทรศัพท์เนี่ยในพื้นที่ที่มีรหัสเดียวกันเนี่ยก็จะมีอัตราค่าบริการนะคะหนึ่งบาทต่อสามนาที ยกเว้นอาจจะมีค่าบริการส่งเสริมการขายนะคะ แล้วก็แต่ถ้ามีการโทรเข้าโทรศัพท์ที่ต่างรหัสกันเนี่ยหรือว่าโทรเข้ากับโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยค่าบริการก็จะสูงกว่าแล้วก็แตกต่างกันนะคะ โทรศัพท์สาธารณะโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือเป็นแบบประเภทหยอดเหรียญค่ะ ก็คือควรตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ก็คือก็ยกหูโทรศัพท์ฟังนะคะ แล้วก็ลองดูแล้วก็พอใช้ได้ก็คือหยอดเหรียญแล้วก็กดหมายเลขนะคะ แล้วก็สามารถพูดคุยได้เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่สองคือเป็นโทรศัพท์นะคะ สาธารณะแบบประเภทใช้บัตรค่ะ คือก่อนใช้ก็ควรตรวจสอบให้แน่ใจนะคะ ว่ามีบัตรโทรศัพท์ไหมกับตู้นั้นนะคะ แล้วก็ลองใช้ดูนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นตู้โทรศัพท์แบบสาธารณะแล้วนะคะ เพราะว่าด้วยสภาพของปัจจุบันเนี่ยครูก็เห็นโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมีแต่โทรศัพท์แบบบุคคล แล้วก็โทรศัพท์เคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของหัวข้อไปรษณีย์บ้าง ไปรษณีย์ก็คือจะเป็นการติดต่อสื่อสารนะคะ ที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็ยังคงใช้จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นพวกกับบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะ ที่เปิดบริการให้มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม แล้วค่ะ ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นการฝากสารนะคะ หรือข้อความถึงพระเจ้าแผ่นดิน แต่ต่อมาก็มีการเปิดให้บริการแก่สาธารณะที่บุคคลทุกชนชั้นสามารถใช้บริการได้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันก็จะมีรูปแบบของ การบริการไปรษณีย์หลายแบบนะคะ อย่างแรกก็คือเป็นบริการแบบจดหมายนะคะ ก็คือเป็นจดหมายที่ เราเห็นนะคะ จดหมายก็มีสองรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเป็นจดหมายที่เป็น จดหมายอากาศ เป็นจดหมายที่ใช้ฝากส่งทางอากาศนะคะ ระหว่างประเทศมีลักษณะเป็นแผ่นกระดาษเขียนจดหมายค่ะ แล้วก็พับเป็นซองในตัว แล้วก็พิมพ์ดวงตราไปรษณียากรไว้นะคะ สามารถส่งถึงผู้รับต่างประเทศได้ทันทีค่ะ โดยมีเงื่อนไขการบริการคือไม่ควรสอดหรือว่าใส่สิ่งใดเข้าไปในซองจดหมาย เพราะอาจจะเข้าข่ายการ ส่งจดหมายระหว่างประเทศที่แบบว่ามีอัตราผิดปกตินะคะ น้ำหนักเกินนะคะ แล้วก็ใช้บริการได้ที่ทำการไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ร้านไปรษณีย์ที่ได้รับอนุญาตทุกที่ค่ะ แล้วก็จะมีอัตราค่าบริการต่างๆไป และอย่างที่สองก็เป็นจดหมายที่ใช้ฝากส่งข่าวนะคะ ส่วนตัวถึงกันในประเทศหรือระหว่างประเทศนะคะ โดยมีเงื่อนไขต้องมีขนาดนะคะ ซองจดหมายเนี่ยก็จะมี เก้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ ก็คือเป็นรูปแบบซองจดหมายที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นั่นแหละค่ะนักเรียน แล้วก็จะต้องมีการจ่าหน้าซองที่จดหมายนะคะ ต้องจ่าหน้าซองให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ ระบุรหัสไปรษณีย์ทุกครั้งเพื่อที่จะสามารถนำส่งนะคะ แก่ผู้รับได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเรื่องของไปรษณียบัตรค่ะนักเรียนก็คือไปรษณียบัตรเนี่ยจะมีลักษณะเป็นบัตรที่ใช้ส่งข่าวสารนะคะ ทางไปรษณีย์ซึ่งอาจจะเป็นบัตรที่ทางบริษัทไปรษณีย์เนี่ยจัดทำขึ้นเพื่อจำหน่ายนะคะ หรือบัตรที่บุคคลภายนอกเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลเนี่ยจัดทำขึ้นตามหลักเกณฑ์ของเงื่อนไขไปรษณีย์ก็ได้ค่ะนักเรียนน่าจะเคยเห็นไปรษณียบัตรนะคะ ที่เหมือนบางคนเขาก็เอาไปไว้ส่งชิงโชคอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปรษณียบัตรเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ได้แก่ไปรษณียบัตรที่เป็นในประเทศนะคะ แล้วก็เป็นระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นรูปแบบสุดท้ายก็คือเป็นรูปแบบการบริการทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็อินเทอร์เน็ตนะคะ มาจากคำว่า inter ค่ะ ซึ่งหมายถึงนะคะ ระหว่างหรือท่ามกลางนะคะ และเน็ตซึ่งย่อมาจาก network นั่นเองค่ะ ที่หมายถึงเครือข่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตจึงหมายถึงการเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายก็กล่าวก็คือเครือข่ายต่างๆ ที่เชื่อมโยงกันระหว่างคอมพิวเตอร์นะคะ จนเป็นกลุ่มเครือข่ายเล็กๆนะคะ เชื่อมต่อกันเป็นทอดๆ จนรวมกันเป็นเครือข่ายใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็เป็นรวมเป็นเครือข่ายเดียวในโลกค่ะ การใช้บริการอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีเป็นแบบอินเทอร์เน็ตส่วนตัวนะคะ คือผู้ใช้เนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์เชื่อมต่อเช่นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ แล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ อาจจะเป็นรายชั่วโมงหรือว่ารายเดือนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากเราไม่มีอุปกรณ์ดังกล่าวก็สามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้ในร้านค้านะคะ ที่เขาเปิดให้ใช้บริการนะคะ โดยอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีการเสียค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นรายชั่วโมงนะคะ หรือว่าใช้บริการอินเทอร์เน็ตฟรีที่ห้องสมุดประชาชนนะคะ หรือว่าห้องสมุดสถานศึกษาต่างๆนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่เขามีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายบริการนั่นเองค่ะ แต่ว่าผู้ที่จะใช้เนี่ยจะต้องมีพวกโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นของตนที่จะสามารถไปจับสัญญาณใช้ได้ค่ะ ตัวอย่างการใช้อินเทอร์เน็ตติดต่อกับหน่วยงานต่างๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คือใช้บริการนะคะ เกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะเคยใช้นะคะ แล้วควรจะต้องมีการระมัดระวังตัวในการใช้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีรูปแบบหลากหลายมากมายนะคะ แล้วก็ต้องระวังนะคะ อาจจะมีพวกมิจฉาชีพมาใช้แล้วก็สามารถหลอกลวงเราได้ค่ะ ก็จะมีขั้นตอนต่างๆนะคะ ในการสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ ก็คือเราอาจจะต้องมีการเข้าไปในเว็บไซต์ที่เราต้องการสั่งซื้อสินค้าอ่าแล้วก็เลือกซื้อแล้วก็วิธีการชำระเงินนะคะ เลือกสินค้าที่ต้องการแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ชำระเงินนะคะ แล้วก็ออกจากระบบนะคะ นอกจากที่เราจะใช้เอาไว้ซื้อสินค้าแล้วเราก็ยังมีเอาไว้ใช้แบบร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ การร้องเรียนก็จะทำก็ต่อเมื่ออาจจะเกิดที่เราเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ จากการซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆนะคะ ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเราก็สามารถไปร้องเรียนกับหน่วยงานต่างๆได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะครูคิดว่านักเรียนเนี่ยสามารถเลือกใช้การติดต่อสื่อสารในแต่ละรูปแบบเนี่ยให้เหมาะสมได้นะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบว่าเราควรจะใช้รูปแบบใดกับประเภทงานใดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ